ล่วงแล้วล่วงแล้ว
อุ้ย พี่อันโดนนะเอาเลยไหม
เฮ้ยมือ
กระจอกนิดนึงคือโดนเลยนะ
น้ำขยับอย่าขยับ
อ่ะเอาลงลงไปแล้ว
อ้าวลงพอดีหนึ่งหยด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับครอบครัวไอเฟลนะคะ แต่ว่านี่ไงไอเฟล เจ้าของช่องยังไม่รู้เรื่องเลยวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคอนเทนต์กัน โดยใครเทน้ำใส่แก้ว โดนลงโทษ แล้วก็จะไปเรียกพี่ๆศิลปิน ทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะมีใครบ้าง ตัวว่าไงเล่นเปล่า
รอก่อน
เร็วๆ พี่แชมป์ว่าไง
อยากเทก็รอก่อน
พี่อันโอ้ยพี่อันที่บ้านมาพอดีเลยอะพี่ มาทำคอนเทนต์กับหนูหน่อยดิ
แอคทำไมเนี่ย
ทำคอนเทนต์หนูหน่อยมาเล่นเกมกับหนูก่อน
ไม่รู้เห็นเห็นเขาตั้งกล้อง เกมอะไร
เดี๋ยวเพิ่งกลับบ้าน
เกมอะไร
เทน้ำใส่แก้ว ใครเทล้นโดนลงโทษ
โอ้โห อ๋อ
เออ
เทไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เทไปเรื่อยๆถ้าเกิดใครล้นก็คือโดนทำโทษ
เทไปเนี่ยเวียนกันเวียน โดน เออ
ทำโทษด้วยเรื่อง
เอาแป้งโปะหน้า
แป้งบนนะ
ใช่นิดเดียวแป้งแค่นิดเดียวเอง
นั้นพี่เริ่มก่อนเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งดิเดี๋ยวชวน
เดี๋ยวนี่ไม่มีใครมั่งเดี๋ยวก่อน
ต้องดูว่ามีใครมั่ง
เดี๋ยวชวนก่อนแป๊บนึง
เอาเริ่มก่อนไม่ได้ไง
อุ้ยใจร้อนอีกแล้ว พี่บ้า
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่แป๊บนึงจะดู
เดี๋ยวน้ำมันหมดขวด
เออมันไม่หมดหรอก
โอ้ย แล้วมันจะล้นขวดไปล้นแก้วไหมเนี่ย
คอแห้งร้องคอเยอะ
มีร้องด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราไปตามพี่พี่พี่เพื่อนๆก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
เราได้มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนแค่นี้เหรอ
ฮะ เดี๋ยว แชมป์
ฮะ
มา พลอย มา นี่ช่องอะไรคะเนี่ย
ช่องกิจ
ช่องช่องอังกฤษ อันนี้ช่องอะไร
ช่องคลอด
ช่องพี่แชมป์นี่น้องพลอยอีกช่องหนึ่งตัวอีกช่องหนึ่ง ไม่แล้วหนูยังไม่ได้
ตัวมาแล้วไอ้ตัวมา
ตัวนี่ช่องอะไร
ตามใจตัวครับ
ตามใจตัวนะคะ
เดี๋ยวนี้ตามใจกูแหละมึงอะ ต้องโดนนะมึงต้องโดน
ไอ้เดี๋ยวก่อน
ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
นี่ไงเทน้ำ
เทน้ำใครเทล้นแก้วโดนแป้ง พอไหมเนี่ยขวดนึง อาจจะพอ
ไปเทก่อนอ่ะ
เล่นเปล่า
อ้าวอันนี้ช่องอะไรเนี่ยช่องอะไร
อะไร ช่องช่องไอ้แชมป์ครับ
ช่องไอแชมป์มา
ผมเป็นช่อง
อุ้ยมีช่องกันหมดเลยอะเราไม่มีช่อง
ผมเป็นช่องที่รักความสะอาดส่วนพระผมใส่แมสมึงไม่ใส่
แล้วช่องพี่โชกุนมาแล้ว เอาใครก่อนงั้นหนู
อ่ะ
เอาหนูก่อน
อ่ะมึงมึงมึงเจ้าของช่องมึงเปิดเลย
อ่ะขอห้องเปิดกูต่อ
เลี้ยงนะเลี้ยงเลยนะ
ผมต่อผมต่อ
เอ้ยต้องโยน ไข่อุ้ยอุ้ยทำไมแก้วไหม
อันนี้อันนี้เล่นอะไรเนี่ย
ใครเทน้ำล้นแก้วโดน
อ๋อโอเคเอากูคนสองแล้วกัน
ปั๊มน้
เท
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
เยอะ
เดี๋ยวก่อนนะทีแรกมึงเทเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เทเทด้วยป่ะ
เทเอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วหนูรีบกลับบ้านปะเนี่ย
เดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยไปดิ
เดี๋ยวรู้รู้
โอ๊ยอย่าเพิ่งเทเยอะเดี๋ยวไม่ทั่วถึง
รู้ว่าจะให้ให้ รู้ รู้ว่าจะให้เล่นอะไรอ่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
ตาใครอ่ะ
ไอ้ตัวกูก่อนละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังไม่
อันนี้ครบ
ยัง
อย่าขยุกขยิกดิอย่า
ยังยัง
ยัง
ขยุกขยิก
ไม่ไม่หกไม่หก
น้ำหมดก่อน
ช่องน้องไฟได้ไหม
มันเองไปดิ
ช่องน้องไฟ
โถมึงก็เทไม่ปรึกษาชาวบ้านชาวช่องเขาเลยงามไส้
เดี๋ยวไปหาน้ำเพิ่มก่อน
มึงยังหายอีกเหรอ
เฮ้ยแก้วมันเอียงอ่ะ
อุ้ย
ฟ้า
ไม่ได้แล้วไม่ได้
ต้องตามนี้เลยตามนี้เลยไม่เป็นไรตามนี้เลยต้องตามนี้
เหลือ เหลือเหลือเหลือพี่บาส
เฮ้ยมึงอย่าเปลี่ยนเดินดิ
ต้องตามนี้เลย
เอาดิเทให้ดีดิ
ทำไมหน้าเครียด
เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว
อุ้ย ยันโดนนะ
เฮ้ยมือสั่นน่ะมือสั่นน่ะ
ไม่ไม่หกไม่หก
ไอ้ตัวเทใช่ไหมเทแล้วใช่ไหม
เชิญครับ
เอาละ
คือกูคนสุดท้ายด้วย
นิ่งๆทุกคนนิ่งๆกันก่อน
เอา เอาเลยเฮียบาสเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วครบแล้ว
ก็ ก็คือครบเนี่ยพี่บาสพี่ฝ้ายแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงต่อ
แล้วเอาเลย
ไอ้บ้านมาก่อนดิ
ช่องน้องเบลหน่อยนะรับเชิญช่องน้องเบล
ใครใครใคร
เอาพี่ฝ้ายอ่ะ โอ้แล้วมาคนสุดท้ายเลยอ่ะ
อันนั้นกูก่อน
เฮ้ยนี่ยังไม่เอาเลยเนี่ยเอาเอา
ห้ามลบ ถ้า ถ้ายังไม่หกก็ยังวนต่อไป ไม่มือสั่น
ไม่แกล้งไม่แกล้งนี่ไม่แกล้งนี่ยืนนิ่งไงกอดกอดอกด้วย
ยืนเฉยๆยืนเฉย
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
คือถ้าหกนี่โดนเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันสั่นอ่ะ
นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
ใจเย็นนะพี่
เอ้ยทำไมมันสูงจังวะ
พี่
ใจเย็นทำอะไร
อย่าสูง
ต้องนิ่ง
มันเอียงไปทางนู้นนิดนึงแล้ว
ถ้าน้ำกระชอกนิดนึงคือโดนเลยนะ
เอายังอ่ะเอาเลยไหมเอาเลยไหม
กระชอกนิดนึงคือโดนเลยนะ
น้ำร่วงนะ
อุ้ยอ้าว
มันหกมันหก มันหกจากปากขวดพี่
ยังยัง
มันหกจากปากขวด
มันยังไม่ร้อนยังยังเหลืออีกหน่อยนึง
ไม่ใช่มันมันหกจากปากขวดเออ
ยังเหลือยังเหลืออยู่
อะไร
โอ้ยจะให้กูโดนให้ได้
ไป อันนี้จากช่องน้องฝ้ายดุษฎีค่ะ โอ้โหฝากช่องก่อน ไม่ได้ฝาก
ฝากช่องตัวเอง
พอพี่ฝ้ายพอ
ยังไม่เท
พัมพรำพัมพัมเฮ้ย
อุ้ย
ยังเว้ย
ยัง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 
หมดแล้วเอาดิ
ขอช่องน้องเบลหน่อยช่องน้องเบลหน่อยค่ะ
เร็วเร็ว
ขอช่องน้องเบลหน่อยขอช่องน้องเบลหน่อย
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดกูโดนน่ะ
เอาโดนมันก็โดนไปอะไร
เอาโดนก็โดนดิ
ยังยังไม่มีใครค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับ
เบลเบลมาฝั่งนี้เบล
มึงก็มาหนังเหนือหน้ากล้องแล้ว
ได้อยู่มานี้
รับเชิญช่องน้องเบลนะคะ
แค่อยู่ตรงฟ้าก่อนอย่าเดินไปทางนั้น
ทำไปล้นนะโดนแป้งนะ
อย่าขยับอย่าขยับ ขยับอย่าขยับ
อ่าเอาเอาลงลงไปแล้ว
อ้าวลงพอดีหนึ่งหยด ลงไปแล้วลงไปแล้วหนึ่งหยด
ลงไปแล้วลงไปแล้วหนึ่งหยด
ลงไปแล้วพี่เบล
ลงไปหนึ่งหยดแล้ว
กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เนี่ยมึงขอโทษกูก่อนมึงขอโทษกูก่อน
ไม่รู้มึงทำ
ลงลงไปหนึ่งหยดแล้ว ลงลงไปหนึ่งหยดแล้ว
เอาถ้าแกล้งโดนผมผมตัดกล้องทิ้งเลยนะตัด
มึงไปดูมึงไปดูกล้องก็ได้ว่าใครตก
มึงอยากให้หกนะ
เอาไม่หกอยู่แล้ว
กล้องเขาไม่เห็น
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ได้ไงวะ
มาแล้ว
เนี่ยอีกจึงหนึ่งเนี่ยไปแล้วเนี่ย
กูบอกแล้ว
มาแล้ว
คุณคุณ เอาความสามารถนี่มาจากไหนเอาความสามารถนี่มาจากไหน
แล้ว แล้ว
ได้ความสามารถนี่มาจากไหน
เดี๋ยวเอาไว้พูดช่องตัวเองก่อน
เฮ้ยมันจะล้มไหมวะใครต่อหนูวะพี่อ่ะใช่ปะ
มีช่องใครอีกมี
ไม่พายมือเลยอ่ะ
เออใครต่อให้ฟังอ่ะ
ช่องใครช่องใครอีก
มึงทำกูอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าดิ พี่เมื่อกี้ใครต่อฟัง
พี่แชมป์
เทเทเปล่า
ตอบใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงวะหายแล้ว
เฮ้ย
กูตอบใครวะ
ล้นแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดิก็เดินกันนะอยู่เฉย
ไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่แชมป์แชมป์
ไอ้แชมป์มา
แชมป์แชมป์แชมป์
ดูหน้าพี่แจมเนี่ย
ไม่ใช่มันล้นออกนะ
ช่องใครอ่ะ หรือว่าเราเชิญอยู่เฉยอยู่เฉย
นิ่งๆก่อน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 
เนี่ยมันเดินมันรั่วเห็นป่ะเนี่ย
อ่ะอยู่เฉยดิอ่ะถ้าเกิดเทแล้วมันไหลออกอ่ะคือโดน แต่เรารอดอยู่นะ
แต่เรา
เนี่ยพอ
แต่เรารอดแล้วเนี่ยเราจะเราตั้งใจไม่ให้น้ำมันเหลือนิดเดียว
อะไรอย่าเพิ่งได้อย่าเพิ่งได้
โอ้เฮียเปิดแน่ว่ะเฮ้ยไปก่อน
เอาเร็วๆ
ไม่ได้ไม่ได้
ตังกูนี่ตังกูนี่
เฮียเปิดเปิดเปิดแล้วเปิด
ไม่ได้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 
กูไม่ใช่ครับกูหลวมตัวมาเล่นแล้วครับ
ช่องไอแชมป์
อย่าอย่าแกล้งนะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งนี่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 
แกล้งเฮ้ยไอ้อ่านนี่เฮียเปิดยังเพิ่งยังไม่โดน
หยดนึงหยดนึง
ไม่รู้อ่ะ
มือสั่น
เฮ้ยไม่ใช่
ต่อไปต้องใครต่อ
ตัวยังเกี่ยวกู
ช่องใครอ่ะ
กูต่อต่อ
ได้ได้ได้
ช่องใครอ่ะช่องใครช่องพี่เทช่องพี่เท
เย้
ช่องพี่เทพี่ต้องหยดหนึ่ง
ฟัง
พี่เทมือ
ฟัง
อย่าสั่นดิ
ใครใครต่อ
ไอ้เหี้ยนี่กูอย่างเดียวเลยเวน
ไอตัวยังตัวยัง อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ไอ้ตัวก่อนไม่เกี่ยวกู
เฮ้ยเราพังไอ้บอลเก็บของมาดู
อุ้ย
ไอ้ตัว
ยัง
ตัว
ตัวเนี่ยคนสุดท้าย
ไอ้กูตอบกูตอบคนสุดท้าย
เฮ้ยอ๋อผมตอบพี่แชมป์
อ้าว
อ้าวมาดิ
อ้าวตัวเลยตัวเลย
มาเลย มาดิ
เฮ้ยกลับบ้านแล้วก็ดีแล้ว
กลัวนะไอตัวห้ามเอานิ้วกันดิ
เฮ้ย
เออนิ้วก้าน
เออ บ้านก็ดีแล้ว
เอานิ้วก้าน
มีหลายคนเลย เอ้ยยังเฮ้ย
เฮ้ย
อ่านละ
ได้ไงวะ
อ่านแรก อ่านแรก
กูโบ๊ะคุณอย่าอย่าไป
อันนี้ใครใครใครจะเป็นคนโบ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหม เป็นตุเป็นตะพวกมึงเนี่ย
มันลุ้นจน
เดี๋ยวเดี๋ยว นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน นิ่งๆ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  นิ่งๆ
อุ้ย
เฮ้ยได้ไงวะ อย่าอย่าขยับเดี๋ยวมันโลกหก
นี่กันหน้าดูไว้พวกมึงเนี่ย
จะรออะไรเลย ค่อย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 พี่บาส
ช้าช้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวเร็ว
ทำไมต้องเกรงใจเครื่องอาทิตย์ด้วย
นี่ช่องเฮียบาสนะคะ ช่องเฮียบาสนะคะ
ได้ไหม
ช่องเฮีย
เอาดิ
บาสแล้วใครวะ
โดน
บาสแล้วใครวะ เฮ้ย
ยัง
ยัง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 
ยังยังยังเอาใคร
ไอตัวไปแล้วใช่ปะ
พี่
พี่แหละชิบหายแล้ว
ไป เร็ว
พี่แล้วก็ไอ้เบ
ได้แล้ว
อุ้ย
ใครอย่าอยู่หยิกเลยแล้วอย่าอยู่หยิกเดี๋ยว
ให้ให้พี่น้องเขาล่อกันเองเอาผมไม่เกี่ยว
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวน้ำพอถ้าเกิดน้ำมันไปแล้วเดี๋ยวมันจะนี่อย่าอยู่หยิกกันนะ
มันจะจ้องของมันเอง
อย่าเอออย่าหยิกกันนะ
เฮ้ยน่าจะโบ๊ะกันของก่อนนะ
อย่าเพิ่งอย่าหยิกอย่าหยิกอย่า
พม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 
เดี๋ยวอยู่
หยิก
พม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 
เฉย
นิดเดียวนะอ๋อเฮ้ยยัง
ไอเบล
เร็ว
ไอเบลดึงกลับไปแล้ว
ไอ้ดีฉลาด
เจ้าของช่องเจ้าของช่อง
เดี๋ยวไปแล้วอย่าเอ้ย
นี่นี่แป้งนี่แป้งนี่
อยู่เฉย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  พี่อัน
อันนี้นี่มือกูอยู่นี่เลยนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ทิ้งกันนะเนี้ยโย
เดี๋ยวอย่า
โอ้เนี่ย ดูดิ
ไอ้นี่
อย่าไปสั่นในมืออ่ะเออ
เดี๋ยวไอเฟล
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป
ทำโทษด้วยเรื่อง
เอาแป้งโปะหน้า
แป้งบนนะ
ใช่นิดเดียวแป้งแค่นิดเดียวเอง
นั้น ใครอะยังไวอะ
ก็ตามกดกูแป้งเองอ่ะ
เซ็ตกล้องหน่อยเซ็ตกล้องหน่อยครับ โอเค เจ้าของจอจะโดนเหรอ ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณช่องไหนบ้างนะ วันนี้ขอบคุณช่อง
เรารอดเรารอด
ใครทำ
เป็นไงเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ช่องหน้าเจอกัน
ได้ได้ได้
โอ้สงสัยขอบพระคุณช่อง คุณกิต คุณเฮียบาสไอแชมป์ตามใจตัวฝ้ายดุษฎี
เบล
เบลโชกุนมาแล้วไอเบลขอบคุณมากๆขอบคุณครับ เออ ช่องช่องเทย่า เดี๋ยวพี่เทย่าด้วย
อ่า
เดี๋ยวเราไปติดตามช่องอื่นได้เลยนะคะ ว่าเราจะไปช่องไหนกันอีก
โอเคครับ
สงสารแม่มันน้องลูกนะสงสารแม่มันร้องไห้เลยไม่รู้